ครับก็ก็คืออย่างกล่าวตอบเมื่อสักครู่นะครับหมายความว่าที่ผมมาร้องให้ตรวจสอบก็คือเพื่อเพื่อผลประโยชน์แล้วก็เพื่อความสง่างามของสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับว่าให้เป็นองค์กรที่ผดุงไว้ซึ่งคุณธรรมและก็จริยธรรมอันดีงามเมื่อศาลมีคำพิพากษาให้ลูกหนี้ซึ่งเป็นอดีตข้าราชการของสำนักพุทธชำระหนี้ตามคำพิพากษาแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปมันก็ต้องเป็นหน้าที่ของผู้บริหารของสำนักพุทธเนี่ยที่จะต้องสั่งการหรือดำเนินการในการตั้งเรื่องแล้วก็ยึดทรัพย์จำเลยเนี่ยมาชำระหนี้แต่ผมไปสืบทราบมานะครับมันมีบางคนเนี่ยที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับจำเลยเนี่ยก็ยังขับรถที่เป็นชื่อจำเลยบางคนเนี่ยเป็นชื่อผู้ครอบครองอยู่เลยนะครับยังทรัพย์สินของจำเลยเนี่ยก็ยังยังถูกใช้อยู่ปกติอยู่เลยซึ่งตัวนี้ผมไม่รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยสำนักพุทธในคดีปีหกหนึ่ง สมัยท่านพนมพรศิลป์เนี่ย ปัจจุบันก็เป็นจำเลยติดคุกอยู่แล้วคือร่วมร่วมร้อยปีแล้วก็ให้ทดแทนค่าเสียหายเนี่ยเกือบร้อยล้านนะครับ แล้วก็จำเลยอื่นก็พ่วงไปด้วยเนี่ยทรัพย์สินต่างๆเหล่านี้แล้วก็ที่มีผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยเนี่ย ท่านตั้งเรื่องยึดทรัพย์หรือยังนะครับหรือมัวแต่ไปทำอะไรกันอยู่นะครับและมีหนำซ้ำเนี่ยยังไปแต่งตั้งผู้มีส่วนได้เสียกับจำเลยคือเป็นคู่สมรสคือเป็นสามีของจำเลยเนี่ยมานั่งตำแหน่งบริหารอีกเนี่ยท่านได้พิจารณาข้อนี้หรือไม่นะครับอันนี้คือเป็นประเด็นสำคัญเลยเป็นประเด็นที่ผมมาร้องวันนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องต่างๆพวกนี้มันมันมันก็ควรที่จะให้ผู้มีอำนาจตามกฎหมายได้ตรวจสอบเพราะว่าผมก็เป็นประชาชนคนหนึ่งซึ่งรู้ข้อเท็จจริงบ้าง บางบางประการแต่ว่าก็ไม่ได้ลึกถึงขนาดที่จะเข้าไปดูในรายละเอียดสำนวนได้แต่พอจะทราบจากจากข่าวประการหนึ่งแล้วก็ทราบจาก คำบอกเล่าแล้วก็ไปตรวจสอบด้วยตัวเองก็อีกประการหนึ่งจึงจึงนำหลักฐานรวบรวมมาในวันนี้นะครับก็จะประกอบด้วย คดีว่ามันมีคดีอะไรบ้างนะครับเจ็ดคดีเนี่ยมันมีเลขคดีอะไรบ้างที่อยู่ศาล ทุจริตและประพฤติไม่ชอบกลางนะครับแล้วก็ในส่วนที่ผมบอกว่ามีความสัมพันธ์เป็นสามีภรรยามีหลักฐานอะไรบ้างนะครับแล้วก็การแต่งตั้งเนี่ยถามว่าการพิจารณาในการแต่งตั้งรองผอ.สำนักพุทธในครั้งนั้นน่ะพิจารณาแค่บอกว่ามาให้ความรู้เท่านั้นหรือเพราะว่าคนที่เหมาะสมกว่านั้นน่ะ ไม่มีแล้วใช่ไหมนะครับที่ที่เหมาะสมกว่าท่านรองผอ.เชิดอันนี้ผมก็ไม่ได้กล่าวร้ายหรือกล่าวหาว่าท่านเป็นคนไม่ดีนะครับในรองผอ.แต่ผมแค่ตั้งข้อสังเกตว่าท่านเป็นผู้มีส่วนได้เสียหรือไม่แล้วทรัพย์ที่ท่านเป็นเจ้าของร่วมกับของท่านมีไหม แล้วนี่ตามคำพิพากษาที่ศาลทุจริตประพฤติไม่ชอบกลางในพิพากษาให้ชำระค่าเสียหายในส่วนแพ่งเนี่ย ได้ยึดของจำเลยมาชำระหนี้ครบถ้วนหรือยังแล้วทรัพย์สินท่านได้ตรวจสอบไปสุดสายหรือยังนะครับประเด็นนี้นะครับถ้าท่านไม่ทำท่านอาจจะเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หนึ่งห้าเจ็ดได้นะครับผมก็เลยนำมาร้องนะครับคือพูดอีกครั้งนึงมาร้องให้ผู้มีอำนาจในกฎหมายบ้านเมืองแล้วก็นอกจากร้องที่นี่แล้วเดี๋ยวก็จะต้องไปร้อง สายงานอื่นด้วยครับเพื่อให้ตรวจสอบกันทั้งระบบเพราะคดีเงินทอนวัดมันมีหลายหลายหลายภาคมากนะครับหลายภาคหลายครั้งแล้วโกงกันทีเป็นหลักหลายสิบล้านเป็นร้อยล้านนะครับซึ่งตรงนี้มันทำให้สำนักงานพุทธศาสนาในด่างพร้อยนะครับมันต้องตรวจสอบ ทั้งระบบนะครับ